ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนี้คุณจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ ไพ่ใบนี้ส่งมาเพื่อบอกว่า คุณจะหาของที่คุณหาไม่เจอเจอภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ค่ะ แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ดีมากๆ ระหว่างทาง ถ้าคุณจะเดินทางไปไหน บอกเลยค่ะว่าข้างทางจะมีแต่ของที่คุณชอบ สิ่งที่คุณอยากได้ และคุณจะได้สิ่งนั้นมา คุณจะเจอเพื่อนระหว่างทาง กิจกรรมไหนที่คุณไปค่ะ มันจะมีเรื่องและความสุขเล็กๆ น้อยๆที่คุณเจอบอกเลยว่าน่ายินดีมากๆ For this clip, if you are watching this, it means that you will find a great thing along the way. When you go to some destination, you will find a great people. When you find something or you lost something up within these twenty-four hours, you will find it and it will be great for your life. Please be grateful for that. So I hope you enjoy this. ใครที่ชอบคลิป